ค่ะเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam และ เอส วาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เซ้นเซญ่าเองวันนี้ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า
ป่วย
ป่วยนะคะ ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้ทำคลิปดูสภาพหน้าย่ำแย่มากนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาขอบคุณน้องคนนึงแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะคะนางน้องอะไรเขาส่งแชมพูอันนี้มาให้นี่ มันคือแชมพูอะไรเอ่ย ชุดยาจีนโพเล่งผมยาวนะคะ ก็มีสองตัวนี้แล้วก็มีเซรั่มนี่นะคะ เดี๋ยวยังไงพี่เซญ่าจะลองใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดใช้ดีแล้วเดี๋ยวพี่เซญ่าจะมาบอกต่อ โอเคปะนี่นะคะ เอาขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวันนั้นไปราชบุรีมาใช่ปะแล้วเพื่อนใช่ปะดีว่าเพื่อนเซญ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของพีระมิดอยู่ ก็เลยเอาของเนี่ยที่ค่ะเอาของเอาพีระมิดเนี่ยไปส่งเขาด้วย เพราะว่าเราแวะไปราชบุรีไปทำธุระไงก็ไปส่งให้นางขายของที่ศรีเมือง ถ้าใครอยู่ราชบุรีก็จะรู้จักศรีเมืองอะเนาะ
ขายผลไม้
ใช่นางขายผลไม้นางไม่ได้ขายครีมที่ศรีเมืองแต่นางขายผลไม้ที่ศรีเมืองนะคะ เราก็เลยเอาของเข้าไปให้นาง แต่ว่าไม่ได้เจอกับตัวนางนะคะ แต่นางก็ยังอุตส่าห์จะฝากของมาให้เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ นางก็ฝากส้มมาให้จ้า ไม่ได้ส้มแบบธรรมดานะจ๊ะ ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ด
และไม่ใช่จี๊ดธรรมดานะจ๊ะ จี๊ดเข่งหนึ่งอะ
<laughs> เยอะมากกินกับ
เยอะมากกินกันไม่หมดเลยนะเนี่ย
แล้วปกติเราเป็นคนไม่ค่อยกินผลไม้เนาะแต่ว่า
ใช่แต่ว่า
ส่งมาเอามาให้นี่คือ
ก็เลยต้องกิน
ได้กินแล้วอร่อยจริงๆเออแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากที่แบบว่า
เออ
ทำให้เราได้กินผลไม้อะปกติไม่เคยไม่ค่อย
นางชื่อนิชานะคะ
กินอะ คือแอน
ชื่อแอน เอาตรงๆนี่ก็จำจำนางไม่ค่อยได้หรอก <laughs> ไม่ใช่เออก็ขอบคุณมากแล้วกันเนาะแล้วก็ จะพูดว่าอะไรวะ
เป็นตัวแทนของเรานะ
จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้เอาส้มถ้าไม่ได้ให้ส้มก็ไม่ทำคลิปหรอกวันเนี้ยเอาไม่สบาย แต่ต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวส้มจะเน่า ก็เลยต้องมาขอบคุณก่อน โอเคไปแล้วค่ะ เคลียร์นะคะ ชอบอะไรช่วยแชร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปสนุกๆให้ดูกัน
บอกว่าเดี๋ยวไว้เอาเข่งกลับไปคืน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะเอาเข่งแล้วก็ใส่พีระมิดแล้วก็กลับไปคืน โอเคปะแล้วก็จะบอกว่า จะพูดอ๋อคลิปไม่ค่อยลงเฟซช่วงเนี้ย
อืมเซ็ง
Socialcam ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ Socialcam บงมากช่วงนี้ บางคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลงเฟซนะคะ ยังไงก็เข้ามาติดตามได้ใน Socialcam ของเซ้นเซญ่าละกัน บ๊ายบาย บอกไปค่ะว่า ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยได้ของเลย จริงๆนะ
เล่นเอาคุณแม่นอนไม่หลับเลยอ่ะ
นี่ก็นอนไม่หลับ ตั้งแต่ทำคลิปมาตั้งแต่มี เอฟ ซี นี่ไม่เคยได้ของจาก เอฟ ซี เลย ไม่รู้ทำไม แต่ก็ไม่ได้หวังจะได้นะเออเราก็ทำไปของเราไปเรื่อยๆนะแต่เห็นคนอื่นเขาได้กันไง
อืม
เราก็ไม่เคยได้เราก็รู้สึกเหมือนกันนะนิดนึงอ่ะ
ว่าเอ๊ะ
น้อยเนื้อต่ำใจมาก
ว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาได้จังได้จังทำไมเซย่าไม่ได้
เออ ทำไมอีเซญ่ามันไม่มีคนส่งมาให้วะอย่างเงี้ย อีเซญ่ามันเป็นอะไร ส้มอร่อยมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะนิชาบ๊ายบาย
แล้วบอกว่าจริงๆอ่ะบ้านเราที่บอกไปว่าไม่ชอบ
ทีหลังแกะมาให้ด้วยนะขี้เกียจแกะ
<laughs> ที่ไม่ที่ไม่ชอบกินเพราะว่าขี้เกียจแกะขี้เกียจปอก
มะม่วงนะ ซื้อมาเป็นลูกไม่แกะวางจนเน่าที่บ้านไม่มีใครแกะกินเลยค่ะ
เออ
แต่ถ้าแกะมาแล้ววางกินไหมกิน
กิน
แต่ถ้าวางไว้แบบไม่แกะกินไหมไม่กิน
เป็นกันทั้งบ้าน
เป็นอย่างนี้
เฉพาะเราสามคนนะ
ขนาดต้มจีนนี่ยังขี้เกียจแกะเลยบอกเลย
เมื่อกี้จะให้แม่บ้านแกะให้บอกคราวหน้านะแกะพร้อมเลยนะโอเคปะ
เออ แกะแล้วแพ็คแล้วก็ห่อไอ้นี่มาซีลมาโอเคปะ
ซิว เคลียร์นะ
เคลียร์แล้ว